ชีวิตในเมืองหลวงมันก็มีดีอย่างเสียอย่างครับ วันนี้จะมาบ่นให้เพื่อนๆฟังว่า วันนี้วันศุกร์ที่สอง ช่วงนี้บ่ายสองโมงสิบห้านาที ผมจะไปที่มีนบุรีครับ ตอนนี้อยู่ตรงรัชโยธิน ก็อย่างสภาพที่เห็นครับ ถ้าเมืองหลวงในช่วงต้นเดือนปลายเดือนยิ่งวันศุกร์แล้ว เราก็ต้องยอมรับ ถึงสถานการณ์รถติด และในกรณีที่มีฝนตกมาด้วย อย่างเช่นวันนี้ เริ่มตกลงมา แล้วก็น่าจะเริ่มตกหนักลงมา ก็ทำใจได้เลยครับว่ายังไงก็ต้องติดแน่นอน ซึ่ง สองสาม วันก่อนเนี่ยผมเดินทางโดยรถเมล์มั่งเรือมั่ง นั่งรถแท็กซี่มั่ง มันก็เกิดปัญหาอุปสรรคบางอย่างเช่น กรณีจะใช้รถแท็กซี่ในกรณีรีบ ก็เหมือนเขาว่าครับ เวลาจะใช้ไม่มีเลยรถแท็กซี่ หรือขึ้นไปบนรถแท็กซี่แล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คนขับแท็กซี่เหมือนการบริการที่ไม่ ไม่ค่อยมีมาตรฐาน ทั้งๆที่ผมก็อยู่ในกลุ่มของแท็กซี่ แต่เห็นแท็กซี่บางท่านที่ผมใช้บริการแล้วก็อดเป็นห่วงอนาคตแท็กซี่ไม่ได้ กรณีรถเมล์บางครั้งเรานานๆขึ้นทีก็วิ่งไม่ทัน หรือว่าเราแก่ก็ไม่รู้ กรณีเรือดีขึ้นครับ เพราะแต่ก่อนสมัยทำงานใหม่ๆ เคยใช้บริการอยู่บ่อย ตอนนั้นเรือจะลำเล็ก การขึ้นลงเนี่ย กระโดดขึ้นเหมือนลิง ใครทันก็ทัน ใครไม่ทันก็ ก็แล้วแต่ครับ มีเห็นตกน้ำตกท่า แต่ใช้เรือมาสองวัน สองครั้ง สามครั้ง ในสองวันเนี้ย ดีขึ้นครับ ทางขึ้นทางลงมีที่เดียว ถึงจะใช้เวลาจอดนานนิดนึง ผมว่ามันก็เป็นการป้องกันอันตราย และเรื่องน้ำกระเซ็นใส่ผู้โดยสารก็ดีขึ้นครับ ใน ในการประเมินของผมนะ ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก รถติดๆ ไม่มีอะไรทำ บ่นไปงั้นครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใส่ข้อความมาด่าก็ได้ครับ ไม่มีอะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ